ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ผู้ที่เข้ามาชมคนข้อหวยช่องหมอลำเดชะน้อยสมบูรณ์เนาะพี่น้องเนาะ เมื่อนี้ กะ ทางช่องของเฮา มีคลิป เลขวิ่งล่างเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าผมก็บ่เคยจับเลขวิ่งล่างจักงวดเด้อพี่น้องผม แต่กาเฮาทำช่องมานี่3 4 5งวด งวดนี้เป็นงวดที่6นี่ ผมบ่เคยลงเลขอันวิ่งจักงวดเด้อพี่น้องเลขวิ่งล่างนี่ผมบ่เคยเฮ็ดเลย กะ อยากเอามานำเสนอพี่น้องเนาะพี่น้องเนาะ ว่ามันจะเข้าบ่ แต่ว่าก็ให้พี่น้องของเฮาพิจารณาในการรับชมก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าเลขวิ่งล่างนี่ผมใส่3สูตรชนกัน เดี๋ยวมันสิได้จักโตใดที่เป็นคือเลขวิ่งล่างตัวเดียว ผมคัดออกมาเพียงตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะ กะไปรับชมกันเลยเนาะพี่น้องเนาะว่าเลขวิ่งล่างของเฮางวดนี้ เป็นงวดแรกและออกอากาศงวดแรกเนาะพี่น้องเนาะว่ามันจะโป๊ะบ่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะไปครับผม ครับ คลิปนี้ เฮาก็มาชม เลขวิ่ง ล่าง สามสูตรชนกันเนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าผมก็บ่เคยเฮ็ดเลขวิ่งชนกัน จักงวดเลยพี่น้องผมบ่เคยคัดเลขวิ่งเลย เลขวิ่งงวดนี้เป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับผู้ที่เขามาชมเลขวิ่งของเฮาเนาะครับเนาะมาชมช่องของเฮา เดี๋ยวผม ลงให้เบิ่งเป็นคลิปแรก เดี๋ยวมื้อนี้วันที่ลง วันที่ 6เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวผมลงบันทึกไว้ ว่าผมลงเลขวิ่ง3สูตรชนกันนี่เป็นวันที่6เอาเบิ่งสูตรที่แรกเนาะพี่น้องเนาะสูตรแรกเลย สูตรแรกนี่ หลัก10บนบวก หน่วยบนหลัก10บนก็คือเลข6 6บวก1ได้7 7ได้7 7บวก3ได้0นับถอยหลัง1นี่ครับพี่น้อง สูตรที่2สูตรที่2นี่ ใช้10บน บวกหน่วยบน10บนบวก หน่วยบน6บวก6เป็น12บวก 3ได้5บวก3ได้7 8 9ได้7 8 9สูตรที่3หน่วยบน บวกหน่วยบน หน่วยบนคือเลข1 1บวก1ได้2บวก3ได้5 5บวก3ได้8 9 0ผมคัดเลขบนเด้อโอ้คัดเลขล่างเด้อพี่น้องเด้อ บาดนี้ ผม คัดเอาเลขตัวที่มันชน ตัวที่มันชนคือเลข9พี่น้อง ล่าง ล่าง วิ่ง ตัววิ่งเด้อพี่น้องเด้อนี่ล่างวิ่ง9ล่างวิ่ง9 9นี่วิ่งตัวเดียวเลยพี่น้อง ล่างวิ่ง9เอาตัวรองบ่พี่น้อง ตัวรองมันก็มีบ่หลายเด้อพี่น้องก็มีแค่8กับ0แต่ว่าตัวเด่นเลยคือเลข9เนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่ ผมคันผมจับคู่นี่ผมจับตัวนี้เลยพี่น้อง93 94 95 96 97ผมจับซ้ำนี่เด้อพี่น้องเด้อเด็กล่าง ผมจับซ้ำนี่3 4 5 6 7นี่มาจากไส มาจากสูตรที่7เด้อพี่น้องเด้อมาจากสูตรที่7 3 4 5 6 7นี่ผมมาเอามาจากสูตรที่7ที่ออกอากาศไปงวดที่แล้ว เอามาจากสูตรที่7เพราะว่าผมกะ ลงคลิปผ่านไปแล้วพี่น้องสูตรเด็กล่าง4 5 6 7ขันมาเก่านี่โป๊ะเลยพี่น้องขันมาเก่านี่ เพราะว่าเลขเก้ามันชนกันสามสูตรพี่น้อง สามสูตร เอาเป็นล่าง วันที่ 16 สค 64 นี่เนาะพี่น้องเนาะ กะโปรดพิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสูตรเลขวิ่ง ผมบ่เคยจับมาก่อน แต่ให้พี่น้องพิจารณญาณในการรับชมก่อน แต่ว่าสูตรในสามสูตรนี่มันชนกันที่เลขเก้าตัวเดียวเลยพี่น้อง ผมก็เลยเอาเก้ามาจับ เป็น 93 94 95 96 97เนาะพี่น้องเนาะ ผมเอาเลขนี่คือสูตรเลขวิ่ง เป็นสูตรเลขวิ่งล่างเนาะครับเนาะ ท้ายคลิปนี้ ทางช่องของเฮาก็ขอฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องน้องใหม่พอได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปในเด้อพี่น้องเด้อขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับผม สวัสดีครับ